ดวงชะตาท่านที่เกิดปีฉลู หญิงชายใดที่เกิดปีฉลู ธาตุดินสันสา ชาติกำเนิดเป็นมนุษย์ผู้ชายใจบุญ ได้เมื่อพระมหาชาณกหนีไปเที่ยวค้าขาย สำเภาแตก ต้องลอยน้ำอยู่7 วัน นางเมขลาเหาะเอาไปไว้ที่ราชอุทยานสวนหลวง มิ่งขวัญอยู่ต้นตาล ท่านที่เกิดปีฉลู เป็นคนที่หนักแน่นมั่นคง ขยันขันแข็ง ซื่อสัตย์ มีความอดทนอดกลั้น ฮักในความสงบ และมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง เป็นคนที่เบิ่งแล้วน่าเกรงขาม เพราะคนที่เกิดปีฉลูจะเป็นคนเงียบๆ ถ้าได้เว้าจาก็จะเว้าตรงๆ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง หรือรักษาคำมั่นสัญญาได้เป็นอย่างดี คนที่เกิดปีนี้เป็นคนที่บ่สนความคิดของคนอื่น และบ่สนกับคำนินทา เป็นคนที่คิดก่อนลงมือทำเสมอ เป็นคนละเอียด ถ้าตั้งใจจะเฮ็ดสิ่งใด ก็จะลงมือเฮ็ดจนกว่าจะประสบผลสำเร็จ คนเกิดปีฉลูฮักการศึกษา และใฝ่หาความรู้ คนเกิดปีนี้เป็นคนฉลาด และมีความทรงจำดี เป็นคนฮักครอบครัว และห่วงใยผู้อื่นอยู่เสมอ ท่านที่เกิดปีนี้เป็นคนจริงใจ เป็นคนนิ่ง บ่ค่อยโรแมนติก แต่เป็นคนที่ซื่อสัตย์ ฮักเดียวใจเดียว ขี้หึง แต่บ่แสดงออก เป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่ครอบครัวดี คู่ครองที่เหมาะสมในการแต่งงาน คือคนที่เกิดปีมะเส็ง และปีระกา คนที่เกิดปีนี้เป็นคนขยัน สร้างเนื้อสร้างตัว เก็บเงินเก่ง สร้างฐานะร่ำรวยด้วยน้ำพักน้ำแฮงของตน ท่านที่เกิดปีฉลู พระจันทร์เป็นปาก เว้าจามีเสน่ห์ เป็นที่พอใจของญาติผู้ใหญ่ หากเป็นชายจะมีเสน่ห์ มากสู้หลายเมีย ถ้าเป็นผู้หญิงจะอาภัพคู่ พระพุธเป็นใจ เป็นคนมีความคิด สุขุม และสลาดเฉลียว มีจิตใจเมตตา มักบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม แต่คนเกิดปีนี้จะทำคุณกับคนบ่ขึ้น พระเสาร์เป็นที่นั่ง มักในเรื่องของกามารมณ์ เป็นผู้ชายจะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม ถ้าเป็นผู้หญิง มักจะมีตำหนิในที่ลับ พระอังคารกับพฤหัสเป็นมือ ทำงานดี อาชีพที่เหมาะสมที่สุด ก็คือ เป็นครูบาอาจารย์ เป็นแพทย์ เป็นหมอ และนักบวช พระศุกร์กับพระอาทิตย์เป็นเท้า มักท่องเที่ยว คนที่เกิดปีฉลูกลางเว็น มักจะลำบาก ต้องเมื่อยในการทำงานหาเลี้ยงชีพ หากเกิดเวลากลางคืน จะมีความสุขดี คำทำนายลักษณะเดือนเกิดในปีฉลู ท่านที่เกิดปีฉลู เดือน 5 เดือน 6 และเดือน 7 เป็นงัวป่า ธาตุดินเผา มักใช้ชีวิตอิสระ ทำราชการจะได้มียศสูง แต่ใจไวใจฮ้อน ทำไร่นาฮั้วสวนดี แต่ค้าขายพอประมาณ ท่านที่เกิดปีฉลู เดือน 8 เดือน 9 และเดือน 10 เป็นงัวคนใช้งาน ธาตุดินตม เป็นคนใจแข็ง อดทน ขยันหมั่นเพียร เมื่อวัยเด็กดี ใหญ่ขึ้นมาเจรจาบ่ยั่งยืน แต่มีสติปัญญาดีหลาย ทำราชการก็จะมีทรัพย์สินหลวงหลาย ท่านที่เกิดปีฉลู เดือน 11 เดือน 12 และเดือน 1 เป็นงัวเปี้ย หากินได้ยาก ธาตุดินจอมปลวก เป็นคนใจบุญ มักเห็นใจผู้อื่น ทำราชการบ่กุ้มกิน ทำไร่นาฮั้วสวนจะดี และท่านที่เกิดเดือน 2 เดือน 3 และเดือน 4 เป็นงัวอุสุภราช ธาตุดินอุดม เป็นคนเกิดมามีบุญ ทำราชการจะได้เป็นใหญ่ มีบริวารหลาย ทำไร่นาฮั้วสวนดี จะมีทรัพย์หลาย คำทำนายในแต่ละช่วงอายุของคนที่เกิดปีฉลู ท่านที่เกิดปีฉลูผู้ชาย เมื่ออายุ 25 ปี อายุ 30 ปี อายุ 37 ปี อายุ 42 ปี อายุ 49 ปี และช่วงอายุ 54 ปี และผู้หญิงช่วงอายุ 23 ปี อายุ 30 ปี อายุ 35 ปี อายุ 42 ปี อายุ 47 ปี และช่วงอายุ 54 ปี ช่วงนี้เป็นช่วงปีแห่งการมีโชคลาภ คิดการสิ่งใดก็จะได้สมปรารถนาทุกประการ บ่ว่าจะเป็นการศึกษา ผลการร่ำเรียนดี ทางด้านโชคลาภในช่วงปีนี้จะได้รับทรัพย์สินเงินทอง มีผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือ ดวงการเงิน ดวงการงานจะพุ่งขึ้นอย่างหนัก จนเฮ็ดให้ชีวิตพลิกผัน จากหลังมือเป็นฝ่ามือ จากดวงฮ้ายก็กลับกลายเป็นดี จากที่บ่เคยมี ท่านก็จะมี จากที่มีหนี้สินก็สามารถปลดหนี้ปลดสินได้ มีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์ และจะมีโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามาเยือน ช่วงอายุที่ควรระวังตัว ผู้ชายที่เกิดปีฉลู ได้แก่ช่วงอายุ 26 ปี อายุ 29 ปี อายุ 38 ปี อายุ 42 ปี อายุ 50 ปี และช่วงอายุ 53 ปี ส่วนผู้หญิงที่เกิดปีฉลู ຄວນລະວັງຕົວໃນຊ່ວງອາຍຸ 25 ปี อายุ 28 ปี อายุ 37 ปี อายุ 49 ปี และช่วงอายุ 52 ปี เป็นช่วงที่ຄວນລະມັດລະວັງ, ເປັນປີແຫ່ງໂຊກຮ້າຍ, ຈະປະສົບກັບຄວາມທຸກໂສກເສຍໃຈ, ໂລກໄພຈະມາບຽດບຽນ, ການເງິນຕ້ອງໃຊ້ຈ່າຍ ແລະ ລົງທຶນ, ຍາດສະໜິດ, ມິດສະຫາຍຈະກາຍເປັນສັດຕູ, ທີ່ທຳງານມີການໂຍກຍ້າຍ. ເພາະສະນັ້ນ ໃນຊ່ວງອາຍຸນີ້ ຄົນເກີດປີສະຫຼູຕ້ອງລະມັດລະວັງ, ໝັ່ນທຳບຸນ, ປ່ອຍນົກປ່ອຍປາ ຈະຊ່ວຍໃຫ້ເຄາະກຳບັນເທົາລົງ. ທັງໝົດນີ້ເປັນຄຳທຳນາຍຂອງທ່ານທີ່ເກີດປີສະຫຼູ. ຄຳທຳນາຍເປັນພຽງສ່ວນໜຶ່ງຂອງໂຊກຊະຕາວາສະໜາ. ທ່ານສາມາດຮັບຟັງເພື່ອເປັນແນວທາງເລືອກ ຫຼື ຮັບຟັງເພື່ອຄວາມບັນເທີງກໍໄດ້. ສຸດທ້າຍນີ້ຕ້ອງຂໍຂອບໃຈຜູ້ຟັງທຸກທ່ານ. ຂໍໃຫ້ທຸກທ່ານລ່ຳລວຍເງິນ, ລ່ຳລວຍຊັບ, ສຸຂະພາບແຂງແຮງດ້ວຍເທີ້ນ.